สะเทือนทั่วโลกนะครับหลังจากประธานเฟดเนี่ยออกมาเตือนว่าอเมริกาจะซึมยาวฮะจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเหตุการณ์อัปเดตแล้วกันนะว่าตอนนี้นะโลกสหรัฐไปถึงไหนเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะฮะซึ่งผมอ่านข่าวล่าสุดนะครับหลังจากที่ประธานเฟดเนี่ยออกมาเตือนนะครับว่าเศรษฐกิจอเมริกันเนี่ยเฮ้ยจะซึมยาวนะครับต้องขอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเฟดบอกว่าพร้อมจะทำทุกอย่างทำทุกๆทางนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจอเมริกากลับมาอย่างเข้มแข็งนะครับก็บอกเป็นนัยๆว่าจะอัดฉีดเงินนะครับอย่างหนักหน่วงแล้วก็พยุงเศรษฐกิจอเมริกาเอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีการแย้มๆว่าอยากจะให้เฟดเนี่ยทำอัตราดอกเบี้ยติดลบไปเลยนะฮะแต่เฟดเองก็ยังยืนกรานนะครับมีมติเลยว่าเฮ้ยจะไม่ทำดอกเบี้ยติดลบนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยพูดยากนะครับว่ามันจะเป็นตามนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเฟดก็เคยพูดว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็งองแงแซวมานานครับจนวันนี้เนี่ยก็ยอมลดและแถมพร้อมจะทำทุกอย่างเนาะผมไม่ได้บอกว่าเขาพูดไม่ถูกหรือเขาพูดไม่จริงแต่ในนโยบายของเฟดเองเนี่ยการพูดของคนมีอำนาจเองเนี่ยเขาต้องทำการไว้ลายนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าคุณเป็นประธานเฟดคุณเป็นคนที่ควบคุมหัวเรือของการเงินเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับคุณบอกได้เลยเดี๋ยวทำทุกอย่างทุ่มหมดเลย คือต้องยอมรับนะครับว่าการทุ่มการบิดเบือนตลาดเนี่ยอัดฉีดเงินเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายปกตินะครับคือธนาคารกลางควรจะทำให้เป็นตามควบคุมของตลาดนึกภาพไหมฮะก็ต้องมีแนวทางที่ต้องยึดมั่นถือมั่นนะครับดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมพร้อมลดตามนายโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเป็นไปไม่ได้นะครับโอเคก่อนที่ผมจะไปจุดนั้นเนี่ยว่าถ้าเกิดติดลบขึ้นเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับผมขอย้อนกลับไปก่อนว่าที่มาที่ไปของการวิบัติครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะซึ่งนี้ขอขอเล่าเรื่องยาวๆนะครับ ก็คือมาก่อนหน้านี้ครับทางอเมริกาเองเนี่ยหรือทั้งโลกเนี่ยมีหนี้ค่อนข้างสูงครับสูงมากจนถึงประมาณสองร้อยห้าสิบล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่ง จี ดี พี ของโลกประมาณแปดสิบนะครับหมายความว่าถ้าวันนี้ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นไป หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ จากหนี้ทั้งหมดเนี่ยโลกเนี่ยก็ไม่สามารถเติบโตได้ทันดอกเบี้ยแล้วนะครับนั่นคือ จี ดี พี เมื่อปีที่แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้หลายคนก็รู้ว่าจากหลังจากการเกิดโควิดเนี่ย จี ดี พี ของโลกเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวว่าจะเติบโตเลยฮะหดหดเท่าไหร่ดีกว่าต้องเรียกว่าอย่างนั้นดังนั้นตอนนี้หนี้ทุกคนต่างบวมต่างหนี้บานนะครับประกอบกับตอนนี้เนี่ยทางเฟดเองก็อัดฉีดเงินเข้าไปมหาศาลซึ่งเรียกว่า balance sheet ของเฟดเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมาเลยนะครับการที่อัดฉีดเงินขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดการไปพยุงใน segment แบงก์หรือตลาดทุนไม่ให้ล้มเข้าไปพยุงพวกหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้ต่างๆเช่น เอ็ม บี เอส นะฮะและซึ่งไม่แน่อาจจะรวมไปถึงเรื่องของเอ่อหุ้นเอกชนด้วยซ้ำครับอย่างเช่นเคยเกิดในญี่ปุ่นครับแต่การทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการที่บิดเบือนตลาดครับมันเป็นการที่แบบว่าเขาไม่ยอมล้มนะฮะซึ่งการอัดฉีดเงินเพื่อพยุงตลาดไม่ให้ล้มเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับและมีคนที่คิดว่าเฮ้ยการทำอย่างเงี้ยต้องมีรายจ่ายแล้วนะนะฮะซึ่งรายจ่ายคืออะไรเนี่ยผมขอ ย้อนกลับไปญี่ปุ่นให้คนได้ฟังครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่เกิด bubble ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ และเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ เอ่ออัดฉีดเงินพยุงไม่ให้แบงก์ล้มนะฮะ การที่เศรษฐกิจไม่ล้มเนี่ยหรือว่ามันไม่พังเนี่ยนะครับ มันก็ดีมันก็ดี คนก็ไม่ตกงาน หลายๆคนก็จะพูดถึงมุมนี้อยู่ เช่น เอ่อ บริษัทบางบริษัทในประเทศไทย อุ้มสิครับ จะได้ไม่ต้องตกงาน จะได้ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งผมเข้าใจและเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ล้มเนี่ยมันก็มีเอ่อผลกระทบที่มันมหาศาลตัดกว่านั้น แต่ว่าการที่คุณอัดฉีดอุ้มไม่ปล่อยให้ล้ม มันก็มีผลที่ตามมาเช่นเดียวกัน ผมไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่จะพูดให้ฟังว่าเมื่อคุณจะเลือกด้านไหนมีผลที่ตามมาเหมือนกัน วันนี้ทำผิดไม่โดนครูตี อ้าว คุณครูก็ต้องรับผลที่ตามมาในอนาคต แต่อาจจะผลที่ยาวมากกว่านั้น ไม่ ไม่ได้เห็นชัดง่ายๆขนาดนั้น นึกภาพออกไหมครับ สิ่งที่จะทบตามมาที่เราอัดฉีดเงินอย่างมหาศาลและดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้เนี่ย มันคือการที่ไม่เติบโตในเศรษฐกิจครับ เขาเรียกว่า frost หรือ freeze ฟีดระบบเศรษฐกิจนั่นเอง ซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วที่ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบว่าอัดฉีดอุ้มแบงค์นะครับ ทำให้หนี้แต่ละหนี้เนี่ยมีการพูมหาศาลครับ การที่หนี้มหาศาลเปรียบเสมือนกับว่าคุณมีภาระเรื่องดอกเบี้ย ทำให้คุณเติบโตยาก เหมือนตัวคุณหน่วง ตัวคุณติดกับดักหนี้สิน สภาพคล่องต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่นที่เลเคยบอกครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่เอาหนี้ที่กู้ขึ้นมาเนี่ยทำการเพิ่ม productivity หรือเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน เพิ่ม product เพิ่ม service เพิ่มบริการเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเอ่อก็มีภาระที่หนักขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นครับ เช่นเรากู้เงินรูดบัตรเครดิตมาเพื่อที่จะซื้อตู้เย็นซื้อทีวี แต่คุณไม่ได้เพิ่มความรู้ของคุณ คุณไม่ได้เพิ่มฝีมือแรงงานคุณให้ดีขึ้น ตู้เย็นทีวีคุณก็คือหนี้ที่เป็นภาระเรื่องของรายได้ กัดกินรายได้คุณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันทำให้หนี้เยอะจนคุณล้มละลายนั่นเอง ซึ่งประเทศนี้หรือโลกนี้เหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือการกู้เงินอัดฉีดอย่างที่อุ้มคนนู่นอุ้มคนนี่อุ้มบริษัทอุ้มนู่นอุ้มนี่อุ้มธนาคารหนี้เน่าต่างๆเนี่ยมันเป็นการทำให้เพิ่มภาระหนี้ที่ไม่เกิด productivity หรือไม่เกิดเรื่องของผลผลิตนั่นเองนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็ทำให้เรามีภาระและเติบโตไม่ได้จะเป็นช่วงที่แคระแกนหรือเป็นช่วงที่เรียกว่าถูกฟรีซนะครับเศรษฐกิจไม่ขยับเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยที่ไม่ขยับกว่า สามสิบ ปีครับ ถ้าใครได้มองเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยครับญี่ปุ่นเคยเติบโตที่สูงสุดในช่วง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับและตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นยังกลับไม่ถึงจุดเดิมเลยนะครับเขาเรียกว่า lost decade หรือว่าทศวรรษที่หายไปของญี่ปุ่นครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับมีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งเขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าการที่ไม่เกิดความล้มเนี่ยหรือไม่เกิดพังเนี่ยแปลว่ามันไม่เกิดการล้างหนี้ครับพอไม่เกิดการล้างหนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าภาระหนี้หรือดอกเบี้ยก็ต้องทนจ่ายไปและบริษัทบางบริษัทนี้ไม่มีความสามารถในการแข่งขันอีกต่อไปแล้วหรือว่าเฮ้ยคุณเป็นตัวอุ้ยอ้ายคุณหมดไฟแล้วคุณเป็นคนแก่แล้วแทนที่ให้เด็กรุ่นใหม่เขาเติบโตได้คุณก็ เอ่อขวางกั้นเขามีเงินทุนบริษัทคุณไม่ล้มสักทีมันก็ถูกไหมฮะครอบงำตลาดอยู่แล้วนึกภาพวันนี้เรามีเจ้าตลาดอยู่นะครับแล้วเขาก็ไม่ทำรายได้แล้วทำไปก็ขาดทุนแต่ยังกักกักเด็กๆรุ่นใหม่ไม่ให้โตเนี่ยเนื่องจากเงินทุนคนเก่งๆเองไม่ถูกถ่ายทอดโน้ตฮาวไม่ถูกถ่ายทอดไปยังบริษัทที่มี potential สูงตัว lean lean ความครีเอทีฟขยันกว่าเพราะว่าตัวใหญ่ถูกอุ้มไงครับถูกไหมฮะนั้นตัวเล็กก็เกิดไม่ได้ใช่ครับพอเป็นแบบนั้นปุ๊บทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโดยรวมไม่โตครับญี่ปุ่นติดกับดักนี่มาสามสิบปีนะฮะซึ่งการอัดฉีดเงินเข้าระบบพวกนี้ทำให้เอ่อมันไม่เกิดการ reset ด้วยครับการ reset คืออะไรอย่างเช่นถ้า reset เนี่ยหมายถึงว่าทุกอย่างพังหมดถูกหมดหรือว่าที่ดินถูกหมดเพราะว่าทุกอย่างมัน bubble มาไงครับมัน bubble ก็เกิดจากว่าทุกคนเนี่ยไม่ยอมให้มันล้มไงฮะพอมันไม่ล้มปุ๊บราคามันก็ไม่ลงนะฮะแล้วหรือมันเหมือนเราอะครับเราเห็นบริษัทเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก็มีคนอุ้ม แบงก์ก็ไม่ล้มหรอกเดี๋ยวมีคนอุ้มทุกคนก็เริ่มเดิมพันขาเดียวครับคือมีแต่ขึ้นกับขึ้นไงก็ไม่มีเจ๊งไงครับคุณลงทุนแบบ ยังไงก็ไม่เจ๊งอ่ะคุณก็กล้าลงทุนถูกไหมกล้าปล่อยกู้กล้าซื้อหุ้นกู้ของเขาเนี่ยเพราะคุณคิดว่ายังไงก็ไม่เจ๊งเพราะว่าเจ๊งก็มีคนอุ้ม ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่ผิดทางครับหมายว่าคุณกำลังลงทุนในบริษัทที่ไม่มี potential จะเติบโตมันก็ทำให้โดยรวมเศรษฐกิจโดยรวมมันก็งอนแง่นฝืดเคืองกลวงๆไม่แข็งแข็งแล้วก็โตไม่ได้นะครับแทนที่จะให้ล้มไปเลยปุ้งถูก reset ปั้งแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ค่อยเก็บเกี่ยวที่ราคาถูกทรัพยากรเงินทุนค่อยลงใหม่ๆภาระหนี้ที่มีอยู่ก็หายไปได้เกิดใหม่เขาถึงเรียกว่าเป็นสปริงครับหรือเป็นฤดูใบไม้ผลินะฮะหลังจากฤดูหนาวถ้าคุณไม่ยอมให้ฤดูหนาวเนี่ยมันจบไปเนี่ยคุณก็จะอยู่ในช่วงหนาวเนี่ยไปตลอดกาลซึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นในอเมริกานะครับที่คนบอกว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยอาจฉีดเงินอุ้มแบงก์อุ้มนู่นอุ้มนี่และไม่ยอมล้มนะฮะเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาทำให้อย่างที่ผมบอกครับฟองสบู่นี้ยังถูกฟูต่อไปนะครับมันเป็นฟองสบู่แน่นอนครับเพราะตอนนี้ทุกคนกำลัง เล่นอยู่ขาเดียวคือยังไงก็ไม่ล้มฉันก็ปล่อยกู้ไปฉันก็ ทำกำไรไปแต่หนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้หนี้อเมริกาขึ้นไปยี่สิบสี่ trillion และนี่คือ national debt นะฮะซึ่งเติบโตจากก่อนที่นายโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ยสี่ล้านล้านนะครับไม่ได้แปลกอะไรนะเพราะว่านายโอบามาเองก็โตมาสิบล้านล้านนะครับถือว่าโอเคไม่แพ้กันเลยนะครับเก่งพอกันนะฮะคำถามคือว่าหนี้ที่เติบโตถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับและผลเติบโตของ จี ดี พี ที่น้อยมากเนี่ย อัดฉีดไปเท่าไหร่เติบโตเท่านี้เอ้ยมันคุ้มไหมนะฮะและเราไม่ยอมให้มันล้มเนี่ยแปลว่าคนรุ่นใหม่ก็เติบโตไม่ได้เห็นภาพไหมครับนั้นอเมริกามีโอกาสที่จะเกิด lost decade หรือสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยเจอในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาครับและซึ่งข่าวล่าสุดที่เฟดมาเตือนเนี่ยนะเรื่องของจะซึมยาวเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับคือมันก็จะบ่งบอกว่าการอัดฉีดของเฟดเนี่ยที่มหาศาลมโหฬารขนาดนี้เฮ้ยมันกระตุ้นไม่ได้แล้วนะ อันนี้ผมขอตีความด้วยส่วนตัวนะเพราะก่อนนั้นเนี่ยเฟดบอกว่าพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อจะกระตุ้นให้กลับคืนมาแต่วันนี้บอกว่าอาจจะซึมยาว เศรษฐกิจอาจจะผันผวนนะครับซึ่งก็มีข่าวหลายสำนักข่าวก็บอกว่าเฟดเตือนเศรษฐกิจไม่แน่นอนนะฮะเห็นไหมครับไม่แน่นอนนะถ้าเราแปลเป็นไทยก็คือ มีความสุ่มเสี่ยงนะกันเนาะแต่ว่าพูดให้ดูสวยเนี่ย get get ใช่ไหมนะครับ get เนาะดังนั้นเนี่ยครับต้องมาดูเลยว่าเครื่องมือที่เฟดอัดฉีดก่อนหน้านี้เนี่ยมันพยุงมันช่วยได้มากแค่ไหนในวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า นี้นะครับสำหรับผมผมขออันนี้พูดถึงส่วนตัวนะครับคือเมื่อก่อนในการที่อัดเฟดอัดฉีดเนี่ยครับอัดฉีดเงินนิดเดียวเนี่ยก็รู้สึกกระตุ้นโอ้โห happy ดีด้ากันแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยอัดฉีดไปมหาศาล unlimited แล้วก็เวอร์วังขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยทางเศรษฐกิจเองหรือโลกเองยังรู้สึกไม่ค่อยสะเทือนเลยนะครับมันอาจจะแปลว่าเฟดกำลังสูญเสียอำนาจนะครับสูญเสียเครื่องมือในการอัดฉีดหรือกระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้วนะครับคือมันแทบไม่กระดิกนะฮะแล้วตอนนี้ดอกเบี้ยเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์แล้วคือศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า มันก็ศูนย์แล้วแหละนะครับคำถามคือว่าสุดท้ายเนี่ยคือดอกเบี้ยติดลบถ้าเฟดกำลังใช้ท่าไม้ตายนะครับก็เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายอะไรก็คือดอกเบี้ยติดลบเป็นไปได้ไหมสำหรับผมผมพูดว่าเออมันก็มีโอกาสแล้วกันนะแต่ไม่อยากจะฟันธงไม่มีใครตอบได้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าการที่ บอร์ดนะหรือว่าผู้บริหารเนี่ยจะมีมติชัดเจนว่าจะไม่ติดลบนะฮะแต่มันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ขนาดนี้มาก่อนไงซึ่งมันก็เกิดได้หมดซึ่งดอกเบี้ยติดลบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับญี่ปุ่นเองหรือว่าบางประเทศในยุโรปเองก็ดอกเบี้ยติดลบนะครับอย่างสวิตเซอร์แลนด์เองอย่างเงี้ยครับคำถามคือว่าถ้าอเมริกาติดลบล่ะมันจะต่างจากอันอื่นไหมต่างอย่างไรนะครับสำหรับผมบอกได้ว่าต่างมากนะครับต่างมากเลยนะฮะทำไมครับเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนในประเทศซะส่วนใหญ่นะแต่อเมริกามันผูกกับเอ่อ commodity หรือว่าพวกโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันทั่วโลกเนี่ยนะครับมันผูกกันอยู่นะมันเป็นสื่อกลางถ้าดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยติดลบเนี่ยครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของ flow เงินมหาศาลเงินอาจจะไหลไปสู่พวก commodity มากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นน้ำมันเป็นทองคำเป็นแร่นู่นแร่นี่อะไรเงี้ยมากขึ้นมันจะเสื่อมค่าได้ได้เร็วมากนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องจับตาดูซึ่งผมเชื่อว่าเฟดก็ไม่อยากจะใช้ไม้นี้แต่ก็ต้องดูว่าการอัดฉีดเงินที่ลงไปในเศรษฐกิจเนี่ยไม่กระเตื้องขนาดนี้เนี่ยแล้วจะถ้าจะไม่ยอมให้มันล้มพังพังภาพลงไปเนี่ยเฮ้ยต้องต้องทำอย่างไรต้องอัดฉีดอะไรอีกแล้วเครื่องมือที่มีอยู่ก็น้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้อยากให้คนได้เริ่ม มองดูและกันจับตาดูนะครับเพราะผมว่ามันเป็นช่วงที่ ต้องตัดสินใจอย่างหนักหน่วงแล้วอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ตลอดนะซึ่งผมก็ไม่ได้อยากจะมองให้มันแง่ร้ายแต่ว่าทุกคนต้องเตรียมตัวต้องระวังนะครับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่แบบนั่งฟังจนจบนะฮะผมเองก็รู้สึกสนุกที่ได้คุยกับเพื่อนๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ต้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะฮะแล้วก็แชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้คนที่คุณรักนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.